สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการธรรมะวันอาทิตย์นี้ พระพรหมคุณาภรณ์มีคติธรรมที่สำคัญเรื่อง อย่าประมาทในกาลเวลาที่มีอยู่ในแต่ละวัน มานำเสนอต่อท่านผู้ชม สาระสำคัญของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
ก็เปลี่ยนปีเลย ก็เปลี่ยนปีแล้วก็รู้ว่าเออชีวิตวัยของเราก็ เจริญหรือจะเสื่อมก็ได้อีกหนึ่งปีแหละ บางคนมองว่าเออเราเจริญขึ้นอีกหนึ่งปี บางคนมองในทางตรงข้ามว่าเออเราเสื่อมลงอีกหนึ่งปี มองยังไงก็ได้แต่ว่าจะมองยังไงก็ตามก็พยายามทำให้ดีนะ ถ้ามองในแง่เสื่อมก็ยังยิ่งไม่ประมาทเราก็ยิ่งใช้เวลาให้ดีให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด ถึงแม้ มองในแง่ดีก็ต้องระวังอย่าได้ประมาท รวมแล้วก็คือไม่ประมาทนั่นเอง ก้าวไปแล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ปีหนึ่งมันก็ประกอบด้วยเวลาย่อยลงไปเป็นเดือนเป็นวันเป็นชั่วโมงเป็นนาทีเป็นวินาที เอาคติง่ายๆแต่มาก็มาย้ำอีกครั้งหนึ่งบอกแล้วว่าจะพูดสั้นๆก็เอาง่ายๆกันแล้วกันเพราะว่า จาก เวลาแต่ละวันนี้แหละจะไปรวมเป็นปีเพราะฉะนั้นโยมจะให้ปีหนึ่งเจริญก้าวหน้าก็ต้องเอาตั้งแต่แต่ละวัน ก็ทำแต่ละวันนี้ให้ดีให้ก้าวให้ดี เลยขอ ทบทวนกับโยมพุทธภาษิตบทหนึ่งพุทธภาษิตบทเนี้ย พูดอยู่เรื่อยก็ขอให้เอาไปใช้กันเป็นคาถา คาถานี้ศักดิ์สิทธิ์มีประโยชน์มาก ที่ว่าอโมคังทิวสังกะยิราอเปนะพหุเกนวา แปลง่ายๆว่า เวลาแต่ละวันอย่าให้ผ่านไปเปล่า ไม่มากก็น้อยต้องให้ได้อะไรบ้างเนี่ย นี่แหละได้แค่นี้แหละ แต่ละวันเราต้องได้ทีละเล็กละน้อยเดี๋ยวปีหนึ่งได้เยอะแยะเลย กว่าจะถึงปีก็ก้าวไป มากมายไกลเลยทีเดียว เพราะนั้นเอาแต่ละวันเนี่ยให้ดีให้ได้ ได้มีเยอะแยะได้ทั้งวัตถุได้ทรัพย์สินเงินทอง ได้สิ่งของที่พอใจ ทำหากินเลี้ยงชีพได้ประสบความสำเร็จอันนี้ก็ด้านหนึ่งได้การได้งาน ได้ทำคุณประโยชน์แก่ครอบครัวแก่พ่อแม่พี่น้องญาติโยมสังคมประเทศชาติ ได้ทางด้าน การพัฒนาชีวิตของตัวเอง ได้ทางจิตใจได้พัฒนาจิตใจให้ดีขึ้น ได้เจริญสมาธิจิตใจเข้มแข็งมีสติดีขึ้นมีความเพียรพยายามมีความเข้มแข็งมั่นคงหนักแน่นนี่ก็ได้ทั้งนั้นแหละ ได้ความสุขได้ความร่าเริงเบิกบานผ่องใส แล้วก็ได้ปัญญานะได้ปัญญาก็ได้ศึกษาเล่าเรียนมีความรู้ความเข้าใจได้ความคิดที่ดี ได้อย่างนี้มีแต่เจริญแม้ได้ความคิดดีๆอย่างเดียวเนี่ย เปลี่ยนโลกทั้งโลกก็ยังได้นะคนที่เขาเปลี่ยนโลกได้เนี่ย ได้ความคิดพอได้ความคิดอันหนึ่งขึ้นมาเป็นความคิดที่สำคัญมาก ถ้าดีก็พลิกโลกไปในทางที่ดีถ้าหากว่าร้ายก็พลิกโลกไปในทางที่ร้ายเห็นกันมาแล้วในประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นเรื่อง การได้เนี่ยได้ความคิดนี่สำคัญมาก แต่รวมแล้วก็คือเวลาแต่ละวันอย่าให้ผ่านไปเปล่า ไม่มากก็น้อยต้องให้ได้อะไรบ้าง แล้วก็ได้ สามารถได้ทุกขณะในที่สุดพระพุทธเจ้าก็บอกว่าคโนโวมาอุปัจจคาเวลาแต่ละขณะอย่าให้ล่วงท่านไปเสีย เนี่ยเอากันจริงๆไม่ใช่แค่วันนะแต่ละขณะเลยผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย จะว่ากันเป็นขณะขณะเลยว่า ขณะหนึ่งอย่าให้พลาด ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือไม่พลาดแต่ละขณะ มีสติกำกับทุกขณะเลย แล้วปัญญาก็รู้ทันหมดนี่แหละคือการฝึกที่ได้จริงๆนั้นโยมก็ สามารถก้าวหน้า ในชีวิตของตนได้ในระดับต่างๆมากมายหลายระดับ แล้วก็เราไม่มี ไม่มีความ ผิดหวังถ้าหากว่าเรารู้จักตั้งใจของตัวเองให้ถูกต้องเราจะได้ตลอด แม้แต่เคยบอกไว้บอกไว้บอกว่า แม้แต่ ในแต่ละวันเวลากลางคืนดึกแล้วจะนอนหลับ บางคนมาเสียใจโอ้วันนี้ ไม่ได้ทำอะไรดีเลยทำแต่เสีย จะเสียใจ ถ้าเสียใจแล้วหลับไปอย่างนั้น ก็กลายเป็นไม่ได้อะไรเลย